สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า มื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องมารับชมเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแล้วเนาะจ้า หลังจากที่มีพายุเข้าเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นเช้าวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หม้องเก่าหม้องเดิมเนาะจ้า พิกัดบ้านโนนเมือง ตำบลโนนข่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้อง ฝนก็สิบ่ค่อยตกแรงปานใดดอกเนาะจ้าพี่น้อง แต่มันก็คือตกรินรินปรอยปรอยอยู่เบิดมื้อเนาะจ้านี่ ก็พอมีน้ำขังอยู่นำไร่นำนาเนาะจ้าพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ก็สิหนาวหนาวแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ขอนแก่นเมืองพลอากาศก็สิหนาวจักหน่อยเนาะค่ะ แต่บรรยากาศยามเช้าก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เนาะจ้าพี่น้อง แต่ก็อ่าบ่ทันได้มีฝนตกลงมาอีกเนาะจ้า แต่มื้อวานก็คือฝนตกเบิดมื้อเลยเนาะจ้า ก็คือปรอยปรอยอยู่เบิดมื้อ นี่เนาะจ้าบรรยากาศยามเช้าเช้าต้นไม้เราก็สิเขียวสดชื่นแหน่จักหน่อยเนาะจ้า หลังจากถูกฝนก็คือเขียวชอุ่มเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นบวบเนาะจ้ากำลังเริ่มที่สิออกดอกออกผลผลิตให้เห็นเนาะจ้านี่ นี่เนาะจ้าบวบออกแล้วก็สิย้อยลงมาประมาณนี้เนาะจ้านี่ บวบ บรรยากาศสดชื่นแรงเนาะจ้า บรรยากาศบริสุทธิ์ นี่เนาะจ้ากำลังเริ่มที่สิออกผลผลิตเลยเนาะค่ะนี่ ดอกกำลังเริ่มที่สิออกบานประมาณนี้เนาะค่ะนี่บวบ นี่เนาะจ้านี่ หน่วยมันก็สิประมาณนี้ นี่เนาะจ้า ให้เราพามาอัปเดตบรรยากาศสวนเนาะค่ะ อันนี้ต้นชะอมเรามันกำลังเริ่มที่สิแตกยอดแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ได้ทำก็ได้เก็บตัดไปขายแล้วเนาะจ้านี่ เล็กๆน้อยๆก็สามารถเป็นเงินได้เนาะจ้า ทางก็สิแฉะแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าฝนมันตก ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มงาม เงียบสงบเนาะจ้ายามเช้าเช้า เนาะจ้านี่ บวบกำลังเริ่มที่สิออกดอกออกผลผลิตให้เห็น นี่เนาะจ้านี่ อันนี้ก็สิเป็นต้นละมุดเนาะค่ะเนี่ยต้นละมุดเพิ่งปลูกได้ประมาณน่าสิเดือนเนาะจ้ะแต่ก็คิดว่ามันเริ่มสิติดแล้วล่ะเนาะจ้ะเนี่ยว่าแต่เราดูแลปลูกหยังมันก็ติดเนาะจ้ะ มะเขือก็เริ่มที่สิออกหน่วยแล้วเนาะจ้ะนี่หลังที่จากปลูกมาต้นกำลังเริ่มที่สิงามแล้วจ้ะมันกำลังเริ่มที่สิออกหน่วยแล้วเดี๋ยวเราก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งนำกันเนาะจ้ะนี่มะเขือคือเราก็ปลูกบ่หลายเนาะจ้ะก็ปลูกเป็นแถวเรียงไปจั่งซี้นี่เนาะจ้ะบรรยากาศยามเช้าเช้าเนาะจ้ะน้ำมีพอให้โหงให้เห็นเนาะจ้ะนี่น้ำประมาณนี้เราสิพาย่างเลาะเบิ่งสวนนำกัน อันนี้มะยงชิดเนาะจ้ะนี่มะยงชิด แมงกินใบมันนี่จ้ะแมงอาจสิเป็นแมงกินใบมันเราบ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะสวนเราก็คือเน้นปลูกแบบอินทรีย์เนาะค่ะ ปุ๋ยเราใส่นี่ก็คือสิเห็นเป็นปุ๋ยคอกนี่เนาะค่ะพี่น้องสิเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยเราใส่ปุ๋ยคอกเราเน้นแบบสารปลอดสารเนาะจ้ะปลูกอย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง มีอยู่มีกินเนาะค่ะอย่างละเล็กละน้อย อันนี้ก็สิเป็นบักพริกเนาะค่ะนี่บักพริกกำลังเริ่มที่สิออกดอกคือกันเนาะจ้ะนี่ย่างเข้าสวนเราก็สิมาเก็บกินเลยเนาะค่ะปลูกอย่างละเล็กละน้อยพืชผักสวนครัวบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นใบกะเพราเนาะจ้ะนี่ใบกะเพราปลูกไว้พอได้เก็บได้กินเนาะจ้ะพี่น้องปลูกอย่างละเล็กละน้อยบ่ได้ปลูกหลายแต่ใบอันนี้เราก็พอได้เอาไปขายอยู่ค่ะมันหลายแรงใบผักอีตู่หรือแมงลักเนาะค่ะนี่มื้อเช้าก็เก็บไปขายได้เงินอยู่จ้ะเพราะว่ามันหลายแรงแล้วก็งามพร้อมแล้วจ้ะฝนตกน้ำก็บ่ส่ำหลายแล้วนะจ้ะพี่น้องแต่ก็มีโหงโหงให้เห็นอยู่บรรยากาศอีสานบ้านเราเนาะจ้ะบริสุทธิ์อันนี้ก็สิเป็นบักอึเนาะจ้ะนี่บักอึเดี๋ยวกำลังเริ่มที่สิแตกยอดออกดอกแล้วก็สิออกผลเราสิมาถ่ายมาอัปเดตให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะช่วงนี้ก็สิบ่บ่ได้รดน้ำผักแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าหน้าแล้งแต่บ่แล้งเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าพายุเข้าอยู่ไสก็สิตกคือกันเบิดซุหม้องเนาะจ้ะฝน ต้นไม้เรานี่ก็สิบ่ได้รดน้ำโดนเติบก็คืองามสดชื่นเลย บรรยากาศก็ดี นี่เนาะจ้า การเฮ็ดเกษตรแม้มันสิบ่ได้ร่ำรวยเงินทองแต่สิ่งที่เราเห็นแล้วมันก็คือความสุขความสบายใจเนาะจ้าพี่น้อง ก็มีอยู่มีกินเนาะจ้า บ่เดือดร้อนคนอื่นก็พอ อันนี้เรากำลังเริ่มที่สิออกผลผลิตเนาะจ้าพี่น้องนี่เครือบักแตงไทยเนาะจ้านี่มันเริ่มออกออกดอกแล้ว แล้วก็เริ่มออกเป็นหน่วยน้อยน้อยแล้วนี่ นี่เนาะจ้ามันเริ่มออกเป็นหน่วยน้อยน้อยประมาณนี้แล้ว แต่บ่รู้ว่ามันสิติดบ่ นี่เนาะจ้าปลูกอย่างละเล็กละน้อย มีอยู่มีกิน นี่เนาะจ้านี่มันเริ่มที่สิออกหน่วยแล้ว ประมาณนี้เนาะค่ะนี่ อันนี้คือบักแตงไทยเนาะจ้านี่ เนี่ยบรรยากาศสวนเราก็สิประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง ค่อยค่อยเฮ็ด ปรับไปทีละเล็กละน้อยตามกำลังแหล้วเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นส่วนบริเวณของขอบสระเนาะจ้านี่บริเวณของขอบสระก็สิเน้นเป็นต้นบักม่วง ตลอดแนวเนาะจ้าบริเวณขอบสระ เสียงไก่เสียงกาเด้อจ้าพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา อันนี้สิเป็นต้นบักม่วงเนาะค่ะลิ้นจี่ ในส่วนนี้ก็สิเป็นต้นบักพร้าวกะทิเนาะจ้ะนี่บักพร้าวกะทิ อันนี้สิเป็นบริเวณทางเข้าหน้าสวนเรา อันนี้สิเป็นต้นกล้วยต้นบักพร้าว โซนทางนี้สิเลี้ยงไก่เนาะค่ะพี่น้อง สิเลี้ยงไก่ตีไก่บ้าน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเนาะค่ะ แต่ตอนนี้บ่รู้มันไปไสแหน่ล่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงปล่อยตามอัธยาศัยเนาะจ้ะนี่สิเป็นห่าน ห่าน อันนี้สิเป็นเป็ด นี่ก็สิเป็นคอกงัวเนาะค่ะ เลี้ยงงัว เลี้ยงไก่ บักม่วงปีนี้ก็สิ มัน มันดกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่พายุมาช่วงก่อนนี่คือมันปลิว มันปลิวลมมันแรงน่ะค่ะ หน่วยมันก็หล่นอันนี้เนาะค่ะบักม่วง หน่วยก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ดกอยู่ค่ะ แต่ แต่ถูกลม มันก็หล่นเบิด นี่เนาะค่ะนี่ อันนี้เป็นบักม่วง อันนี้หน่วยสีแดงเนาะค่ะ บักม่วงอ่า น้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ หน่วยก็สิแดงประมาณนี้เนาะค่ะ แปลกหูแปลกตาเนาะค่ะ นี่เนาะจ้ะพี่น้องบรรยากาศหลังจากฝนตกก็สิประมาณนี้ พอมีน้ำหงน้ำขังอยู่แต่พื้นที่ด้านบน เราก็ยังคงเฮ็ดนาคือเก่าอยู่นะคะพี่น้อง แต่ก็คิดว่าก็สิค่อยปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดเกษตรไปทีละหม้องเนาะค่ะ สิค่อยขยับขยายไปเรื่อยเรื่อย นี่สิเป็นสวนบริเวณด้านเทิงเด้อค่ะ ก็สิบ่ บ่งามปานใด อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะค่ะนี่ เริ่มที่สิออกหน่วยแล้ว เราก็ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะ มีอยู่มีกินทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ค่ะบักม่วง ด้านทางสวนด้านทางเทิงนี่ส่วนมากสิเน้นปลูกเป็นต้นฝรั่งเนาะค่ะ หรือบักสีดาเนาะค่ะนี่ ช่วงที่ผ่านมามันเราบ่ได้ดูแลมันปานใดมันก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะ แต่มันถูกฝนถูกหยังเราก็สิได้ดูแลมัน นี่เนาะค่ะ ก็สิเป็นต้นส่วนมากสิเป็นต้นบักสีดาเนาะค่ะ แต่สิเหลือเห็นเป็นหญ้ามากกว่า เพราะว่าเราบ่ทันได้เอาหญ้าออก ในส่วนนั้นก็สิเป็นบริเวณของ ของขอบสระ บริเวณขอบสระเราก็สิปลูกเน้นไปด้วยต้นบักพร้าวเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ บักม่วงปลูกได้ประมาณปีสองปีมันก็เริ่มออกหน่วยให้เราเห็นเนาะค่ะนี่ แต่ปีนี้บักม่วงสิบ่ บ่ บ่ดกปานใดเนาะจ้ะ แต่บักม่วงอยู่สวนเรานี่สิมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่เนาะค่ะนี่ หน่วยใหญ่ใหญ่ นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิค่อยเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็ยังเป็น เป็น เป็นนาคือเก่าเนาะจ้ะ เฮ็ดนา เดี๋ยวก็สิได้มาปรับเปลี่ยน ค่อยขุดค่อยขยับขยายไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ ตามกำลัง ส่วนด้านบนนี้ก็คือสิเป็นสวน อ่า มะขามเทศเนาะจ้ะนี่ มะขามเทศโซนนี้เราปลูกได้ประมาณสิบปี ปีกว่ากว่าแล้วเนาะจ้ะ ประมาณยี่สิบต้น แต่มันบ่หลาย มันทันได้เต็มเนาะค่ะ ก็เลยซื้อ ซื้อมาปลูกใหม่เพิ่มอีกเนาะค่ะนี่ ก็คือสิเป็นป่าบักขามเทศทั้งหมดเนาะค่ะนี่ แต่นี่พื้นที่สิเอามาลงใหม่เนาะค่ะ มันก็บ่ทันได้ต้นใหญ่ปานใด ส่วนทางเทิงพู้นก็สิเป็นโซนของไผ่เนาะจ้ะ เบิ่งจั่งซี้มันคือจั่งทรงน้อยเนาะค่ะนี่ ไผ่ แต่ประมาณห้าสิบกออยู่เนาะค่ะ บักขามเทศเราก็ประมาณสี่สิบห้าสิบต้นเนาะค่ะ เราก็สิเฮ็ดเป็นป่าบักขามเทศทั้งหมดเนาะค่ะ นี่แหล้วจ้ะ เราก็พามารับชมเบิ่งบรรยากาศของสวนยามเช้าเช้าเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอามาไว้พ้อกันในวิดีโอหน้าจ้า ขอบคุณหลายหลายจ้า